สวัสดีครับ สวน สมมุ่ง Channel นะครับวันนี้ก็ผมก็พาทีมัน มาแต่งวัวน้ายนะครับ ถึง วัวเนียงก็มันเป็นกระจังปลานะครับ เป็นกระจังปลา นู่กัดเลยผมก็ถ่ายคลิปให้เพื่อนๆดูกันนะครับว่า เพื่อนของเรานี่มาแต่งเขาแต่งเป็นแบบไหนนะครับเขาเป็นคนอาชีพ ที่ออกทะเลนะครับเขาก็แต่ง ถนัดในด้านปนี้นะครับ เพราะคนทะเลนี่คนออกทะเลในส่วนมาก เขาจะทำเป็นตักเพนะครับ กับเบี้ยวเราป่าเพื่อนๆไปดูกันเลยนะครับ ว่าเขากำลังแต่งอยู่ในขณะนี้แต่งเป็นอย่างไรนะครับ กับนี่ก็ตีมานะครับ ดูวิธีการ การแต่งตาข่ายนะครับหรือภาคใต้บ้านเราก็เรียกว่านะครับตอนแรกก็เราก็ ใส่ชุนก้อนนะครับ เพราะว่าชุนมันใช่ว่าเจียกไป มัน อันนี้คือคือตั้งตั้งกันตั้งกันเล็ก ตั้งตาเล็ก
อยากพิษผล
มันได้มันเยอะ
เม็ดเปลี่ยน
เขาก็ต้อง มืออาชีพนะครับนี่เป็นมืออาชีพแต่ว่าไอ้นี่เราแต่งแบบธรรมดาเพราะว่าได้มันเยอะไปนะ ได้มันเยอะไป
เย้
อืม แต่นี่คือเป็นแต่งกระชัง แต่งกระชังปลานะครับ พอดีนู่นมันกัดไปตรงช่องใหญ่ๆก็ผมก็มาใต้เพื่อนๆดูนะครับวิธีแต่ง เราตัดก็ไปเรื่อยนะที่เราแต่งไปเรื่อย ตัดไปเรื่อยแต่งไปเรื่อย ไอ้นี่ที่ผมใต้เพื่อนเพื่อนดูนี่คือมันเป็น อ่าเป็น ใส่ใส่ใส่ไอ้อ้วนตัวเย้ยเขียกจะเป็นเขียกกันเย้ย มันมันใต้เพื่อนเพื่อนดูมันได้ชัดนะครับ แต่ถ้าเป็นเส้นเล็กมันก็มันยาก ครับนี่ก็แต่งไปเรื่อยๆครับ เนี่ยตอนนี้ช่วงนี้ก็ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับ ไอ้นี่เป็นการแต่งกับได้เย้ยนะครับก็มันดูเป็นแบบนี้นะครับลักษณะ เราว่าเส้นมันเย้ย กับเสร็จไปเลยนะครับหนึ่งช่องตีนูกัด เสร็จไปแล้วครับหนึ่งช่อง กับเนี่ยคือลักษณะของการแต่งทุ่งนะครับ แต่เนื้ออ้วนนะครับก็เป็นลักษณะเป็นแบบนี้ จะเห็นว่านูกัด ช่องย่อยนะครับ นี่ก็ตั้งเสร็จเป็นหนึ่งช่องก็ยังอีกหนึ่งช่องก่อนนะครับ เรา เราตัดตามันเบื่อก่อนเลยนะ กับเนี่ยจะเห็นว่าเราจะแต่งตาให้มัน ให้มันจานก่อนนะครับให้มันสาวกัน ทีนี้ก็เริ่มพูดเลย พอเรามาแต่งกันที่สวน สมมุ่งนะครับ ที่มันก็มาแต่งง่าย ที่สวน สมมุ่งเลยนะครับ แต่งกระชังที่ว่านู่กัดไป ตัวก็ต้องจองเยอะๆ แต่เดี๋ยวได้มันเยอะนะถึงอันนี้ได้มันเล็กมันเล็กลงมา มันจะอินว่าแต่งไงว่า กับนี่ก็ลักษณะประมาณนี้นะครับตอนนี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่คือการทำกระชังปลาของเรานะครับที่ว่านู่กัด กับนี่ก็ช่องช่องที่แต่งไปแล้ว
หน่วยนู่ผมบอกมาก็หน่วยนู่เปียกเลย
กับเนี่ยจะได้ลักษณะเป็นแบบนี้นะเปิดแบบนี้ไหมครับ อันนี้คือได้แต่เดี๋ยวมันจะเย่ไป กับเนี่ยก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็ในทีมงานของเราเองนะครับก็มาช่วยทำไม้ถึงน้ำเลยนะครับ กับสำหรับเคสนี้นะครับผมก็ลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับ กับนี่คือเคสของการแต่ง ตาข่ายนะครับตาข่ายตาข่ายกระจังปลานะครับที่คาด กับผมก็ลาเพื่อนๆไปก่อนกับสวัสดีครับ